ที่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งผ่านนะครับแฟนมิตเดี่ยวครั้งแรกไปนะครับกับงานที่ชื่อว่า By the First นะครับ fan meeting นะณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับบอกเลยว่าเป็นแฟนมิตเดี่ยวนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะครับที่สนุกมากๆเพราะมีพี่ชายคนสนิทนะครับอย่างหนุ่มกอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็เพื่อนสุดซี้คนนี้ที่ทุกคนบอกว่าต้องมาใช่ไหมนั่นคือหนุ่ม่กลัฟคณาวุฒินะครับซึ่งมาร้องเพลงด้วยกันเรียกว่างานนี้นะใครที่ไปนะทั้งโยกทั้งร้องเพลงกันอย่างเต็มอิ่มุจุใจนะครับและที่สำคัญนะเกิดมิตรภาพที่น่ารักของไบร์ทและกัฟนะครับเพราะว่ามีประโยคหนึ่งบนเวทีนะครับที่หนุ่มไบร์ทอ่ะได้พูดถึงหนุ่มกัฟนะครับว่าตอนแรกผมไม่คิดเลยว่าวันนี้
ใช ส ดๆ
ยี่สิบสี่ ธันวาจะมีกัฟคณาวุฒิอยู่บนเวทีนี้เพราะเดี๋ยวกัฟต้องบินไปเล่นคอนเสิร์ตอีกที่หนึ่งผมดีใจมากๆส่วนกัฟนะครับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนเล่นให้เสร็จเดี๋ยวกูบินกูไปนอนบนเครื่องได้เออเรียกว่าเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะถึงขนาดว่าจะบินแล้วนะก็แบบว่าให้เวลากับเพื่อนไบร์ทนะคุณผู้ชมเรียกว่าใครที่ไปบอกเลยว่าเต็มอิ่มจุใจอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนว่าแฟนคลับนะครับก็แบบว่า
เออ ใช่ อื ม
ลุ้นว่าแล้วอีกหนึ่งหนุ่มอาจจะมาหรือเปล่า
อืมใช่
นั่นคือหนุ่มวินเมธวินนะครับแต่เสียดายว่าไม่ได้มานะแต่ถึงไม่ได้มานะก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้หนุ่มไบร์ทคุณผู้ชมนี่เลย
นี่
เป็นกล่องสีน้ำตาลเล็กๆเห็นไหมเออ
มันไม่เล็กนะแม่
ไม่แต่ว่าอาจจะว่านี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของแทนใจเอ
อ๋อ
อซึ่งหนุ่มวินนะครับก็ได้แบบว่ามีแบบว่าโพสต์นะครับแล้วก็มีแคปชั่นนะครับซึ่งเราแปลเป็นภาษาไทยได้ว่านี่เลยขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งอยากอยู่ที่นั่นจริงๆเอ
เออ ใช่ใช่เข้าใจเลยน้องอาจจะยุ่งก็เลยไม่ได้ไป
อ นะ อ่าแต่อย่างที่บอกว่าถึงไม่ได้ไปก็ส่งของขวัญมาให้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราก็อยากรู้แล้วว่าของชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะแฟนคลับรู้หรือเปล่าถ้ารู้ก็ส่งมาเราสองคนกันได้นะแต่ว่าถ้าเราเจอหนุ่มไบร์ทหรือว่าหนุ่มวินนะเดี๋ยวต้องไปแย้มถามว่าสุดท้ายแล้วที่ฝาก่
เออใช่ กีฬาสี อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช
มาให้เนี่ยเป็นอะไรแต่ว่าเป็นอะไรอะแต่ว่าดูกล่องแล้วคือแบบว่าน่าร
เห็นั
กเออ
เห็นแบบว่าแฟนคลับสงสัยแบบไปส่องในเอ่อ Twitter หรือ X มาแฟนคลับบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็น
เออ
Y
อ่า
เราก็ไม่รู้นะ อันนี้คือไปส่องมาแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็แบบอุ้ยแฟนคลับก็มีคาดเดากันไปต่างๆนานาแต่อย่างที่บอกว่าอยากรู้ว่าเป็นอะไรจริงๆก็ต้องไปไปถามเจ้าตัวแล้วแหละว่าส่งอะไรมาให้พี่ชายเขาเออ
อ่า แต่เชื่อว่าต้องเรียกอะไรอ่ะ เรียกอะไรอ่ะหนุ่มไบร์ทต้องชอบแน่นอนแหละเออ
อืมซื้อให้ขนาดนี้เขาต้องรู้ใจกันอยู่แล้วโอ้โหอืยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีซีกันขนาดไหนต่อให้ตอนเนี้ยคือต่างคนเออเขาเรียกว่าไงถึงแม้ว่าตอนนี้ไบร์ทอาจจะไม่ไม่ได้อยู่ใน
อ ม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วเนาะแต่ว่าความเป็นพี่เป็นน้องมันก็ยังอยู่กันตลอดพี่ต้นจ๋าเออ
อืมใช่อย่างที่บอกว่าแฟนมิตครั้งนี้เชื่อว่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆนะครับตลอดไปแน่นอนนะ
ค่ะ
ส่วนจะมีครั้งที่สองหรือเปล่าก็อ้อนกันมาเยอะๆเชื่อว่ามีแน่นอนแหละแฟนๆให้การตอบรับขนาดนี้นะยังไงก็ติดตามผลงานของหนุ่มไบร์ทกันได้นะครับบอกเลยว่าปีหน้าที่บอกไปว่า
เออ
ทั้งงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่บอกว่า
ใช่เยอะ น้องบอกว่าเยอะ
จองคิวยาวไปถึงปีหน้าโน้นแล้วนะสองพันยี่สิบห้า
เออปีสองพันยี่สิบห้า
แล้วเรียกว่าบอสไบร์ทนี่เขาปังจริงๆนะเอ
อืม เอ อสมวงความปังจริงๆนะคะ
อ